สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเจาะน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญและกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเจาะน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร แล้วมันต้องทำอย่างไรบ้าง ผู้ป่วยต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยเป็นโรคปอดเนี่ยแน่นอนมันจะมี ผู้ป่วยบางรายเนี่ยนะครับที่จะมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดขึ้นมานะครับ ซึ่งผมก็จะต้องไปทำการตรวจโดยการเจาะน้ำออกมาใช่ไหมครับ คราวนี้เราอาจจะ สงสัยหรือกังวลว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็เอาข้อมูลมาจากของคุณหมอแคทรินนะครับ เขาก็เป็นคุณหมออยู่ที่ Harvard Medical School นะครับ ก็เขียนบทความขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเจาะน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ อย่างภาพเอ็กซเรย์ที่เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพเอ็กซเรย์แล้วข้างซ้ายเราเห็นว่ามันมีขาวๆขึ้นมาเลยนะครับ ไอ้ขาวๆที่เห็นเนี่ยมันก็คือน้ำที่อยู่ในช่องเยื่อหุ้มปอดของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งน้ำตรงนี้มันสามารถเจาะออกมาได้นะครับ คราวนี้คำว่าภาษาอังกฤษคำว่า thoracentesis เนี่ยมันเป็นความหมายก็คือเป็น ศัพท์แพทย์นะครับ เป็นหัตถการในการที่เราจะเอาน้ำที่มีอยู่ในช่องเยื่อหุ้มปอดของเราเนี่ยออกมาตรวจนะครับ โดยการที่จะออกมาตรวจเนี่ยเราก็จะใช้เข็มนะครับ เข็มที่ว่าเนี่ยไม่ใช่อันใหญ่อะไรนะครับ ก็คือเหมือนเข็มที่เราดูดเลือดทั่วไปเนี่ยแหละครับ เข็มเนี่ยเจาะมานะครับ แล้วก็เราจะ ดูดน้ำออกทางเข็มที่เจาะผ่านเข้าไปในช่องเยื่อหุ้มปอดของเรานะครับ ตรงนี้เราก็จะเอาน้ำตรงนี้มาตรวจเพิ่มเติมได้นะครับ หัตถการตรงนี้เราเรียกชื่อว่า thoracentesis นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเจาะเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ช่องเยื่อหุ้มปอดของเรานะครับ มันจะเป็นส่วนที่อยู่รอบๆปอดของเรา ปอดของเรามันมีสองข้างใช่ไหมครับ ข้างซ้ายข้างขวานะครับ คราวนี้สิ่งที่ล้อมรอบปอดไว้อยู่เนี่ยก็คือส่วนที่เป็น เยื่อหุ้มปอดนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่สองชั้นนะครับ มันจะมีชั้นนอกกับชั้นในนะครับ ชั้นในเนี่ยมันก็ติดกับปอดไว้ ชั้นนอกมันก็ติดกับผนังทรวงอกใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้ามันมีโรคหรือความผิดปกติขึ้นมา มันจะมีน้ำขึ้นมามากขึ้นบริเวณส่วนของระหว่างเยื่อหุ้มปอดตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยหายใจเนี่ยลำบากมากขึ้น เพราะว่ามันเหมือนมีน้ำหนักๆอยู่ในปอดของเราใช่ไหมครับ เวลาหายใจเราก็เลยจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหายใจไม่สุด หายใจแล้วมันแน่นหน้าอก มันไม่ดีขึ้นเหมือนหายใจปกติที่ผ่านมานะครับ ซึ่งไอ้น้ำตรงนี้เราจะเรียกภาษาอังกฤษว่า pleural effusion นะครับ คุณหมอก็จะต้องการเจาะน้ำตรงนี้ออกมาตรวจนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพเอ็กซเรย์นะครับที่ว่าข้างซ้ายมีน้ำนะครับเป็นขาวๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเทียบกับข้างขวาที่ไม่มีน้ำนะครับก็จะเห็นเป็นดำๆเป็นส่วนของเนื้อปอดนะครับในการเจาะเนี่ยมันมีหลายท่านะครับอาจจะเป็นท่านั่งหรือท่านอนหัวสูงบนเตียงก็ได้นะครับ ซึ่งอย่างถ้าผู้ป่วยอาการไม่มากสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เราก็จะให้นั่งเจาะแต่ถ้าผู้ป่วยอาการหนักเนี่ยผมก็จะเจาะในท่านอนนะครับอันนี้ท่านั่งเนี่ยคุณหมอก็จะตรวจหาตำแหน่งของระดับน้ำนะครับอาจจะใช้การตรวจร่างกายนะครับหรือว่าใช้อุลตราซาวด์มาช่วยอันนี้ก็แล้วแต่คุณหมอนะครับพอคุณหมอเขารู้ระดับว่าอ่าน้ำมีน้ำอยู่ตรงนี้นะเขาก็จะทำการเอาน้ำออกมาตรวจใช่ไหมครับเขาก็จะใช้ ยาชาก่อนนะครับอธิบายให้คนไข้เข้าใจก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำความสะอาดผิวหนังทำความสะอาดผิวหนังเสร็จก็จะปูผ้านะครับปูผ้าที่ปราศจากเชื้อแล้วก็มีการฉีดยาชาเข้าไปนะครับเพื่อให้เราไม่เจ็บก่อนนะครับฉีดยาชาเสร็จพอเราหายเจ็บแล้วคุณหมอถึง ค่อยจิ้มเข็มเข้าไปนะครับแล้วก็อาจจะทิ้งเป็นพลาสติกไว้นะครับ เพื่อไว้สำหรับดูดน้ำออกนะครับจากในช่องเยื่อหุ้มปอดของเรานะครับก็จะเอาน้ำที่ได้เนี่ยออกมาอาจจะเป็นสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอาไปตรวจเพิ่มเติมนะครับว่ามันมีการติดเชื้อไหมมีมะเร็งหรือเปล่านะครับ ซึ่งการที่เราต้องทำเนี่ยแน่นอนนะครับเราคุณหมอต้องการหาสาเหตุนะครับว่าทำไมมันถึงมีน้ำเกิดขึ้นมานะครับก็จะได้เอาไปส่งตรวจเพิ่มนะครับติดเชื้อมะเร็งหรือโรคอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณหมอก็เลยต้องจำเป็นต้องเจาะตรวจออกมานะครับส่วนอันที่สองเนี่ยคุณหมอทำไปเพื่อต้องการให้ผู้ป่วยเนี่ยหายเหนื่อยนะครับการที่เราเอาน้ำออกมาเนี่ยบางคนออกมาห้าร้อยซีซีหรือหนึ่งลิตรเนี่ยเหมือนเรากำลังถือน้ำหนึ่งลิตรอยู่มันหนักใช่ไหมครับและไอ้น้ำหนึ่งลิตรตอนนี้มันอยู่ใน ในปอดของเราอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็กดไปที่กระบังลมของเรามันเลยทำให้เราหายใจแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหนื่อยกว่าปกตินะครับก็เพราะมีไอ้น้ำหนึ่งลิตรเนี่ยอยู่คุณหมอก็เลยต้องการทำให้เราหายเหนื่อยโดยการเจาะระบายน้ำออกมานะครับอันนี้ก็คือสาเหตุหลักๆในการเจาะน้ำออกมานะครับ ถามว่าผู้ป่วยเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรไหมสมมุติว่าหมอบอกว่าเดี๋ยวหมอจะเจาะน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดมาตรวจนะครับจริงๆแล้วไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับมันเป็นหัตถการที่สามารถทำได้ข้างเตียงได้เลยนะครับแต่ยกเว้นว่าเรามีโรคเลือด หรือมีการแข็งตัวของเลือดผิดปกติมีประวัติเลือดออกง่ายทานยาต้านลิ่มเลือดทานยาต้านเกล็ดเลือดอยู่นะครับกลุ่มนี้เนี่ยคุณหมอเขาอาจจะเจาะเลือดเพิ่มเติมนะครับเพื่อดูว่าเอ๊ะเกล็ดเลือดเราดีไหมการแข็งตัวของเลือดเราดีไหมหยุดยา มาหรือยังหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก่อนที่จะทำหัตถการ ซึ่งหัตถการนี้สามารถทำข้างเตียงห้องในห้องตรวจหรือในข้างเตียงนอนผู้ป่วยได้เลยนะครับ ก่อนทำก็อาจจะมีการเอ็กซเรย์นะครับ หรือทำอุลตราซาวด์ดูระดับน้ำที่แน่นอนนะครับ หลังจากได้ระดับน้ำเสร็จปุ๊บก็ตรวจเลือดที่ผมว่าดูว่าเอ๊ะมีการแข็งตัวของเลือดผิดปกติไหมเกล็ดเลือดผิดปกติหรือเปล่าเป็นต้นนะครับ หลังนั้นก็อาจจะซักประวัติที่ยาที่เราทานอยู่ แพ้ยาชาไหม กินยาต้านลิ่มเลือดต้านเกล็ดเลือดอยู่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้คุณหมอเขาจะระวังระวังแล้วก็มีการแก้ไขก่อนที่จะทำหัตถการนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องอดข้าวอดน้ำอะไรนะครับ พวกนี้มันสามารถทำได้เลยครับ ถามว่าขณะทำจะเป็นอย่างไร ก็คือตอนทำเนี่ยคุณหมอก็จะจัดท่าเราใช่ไหมครับ อาจจะเป็นท่านั่งหรือท่านอนมันขึ้นอยู่กับ ตำแหน่งของน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นกับสภาพร่างกายเราตอนนั้น ก็จะใช้อัลตราซาวด์แล้วก็อาจจะใช้ปากการะบุตำแหน่งก็ได้นะครับ เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่เจาะแน่นอน ก็จะทำความสะอาดผิวหนัง ฉีดยาชา ติดตามสัญญาณชีพขณะที่ทำการเจาะน้ำนะครับ แล้วหลังจากใช้นั้นก็จะใช้เข็มเนี่ยเจาะระบายน้ำออกมานะครับ ซึ่งความเสี่ยงที่สำคัญที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือ หนึ่ง มันจะต้องมีความเจ็บปวดแน่นอนนะครับ คุณหมอก็จะลดตรงนี้ลงโดยการฉีดยาชา แล้วก็ให้ยาแก้ปวดให้นะครับ ถ้าเกิดเราเจ็บปวดขึ้นมานะครับ อันที่สองคือบางคนเนี่ยอยู่ในท่านั่งนานๆแล้วจะเป็นลมนะครับ อันนี้ก็ต้อง อ่า คุณหมอเขาอาจจะแก้ไขโดยการให้เรานอนบนเตียงนะครับ แล้วก็เจาะขณะนอนอยู่บนเตียงแทนนะครับ อันที่สามคือมีเลือดออกได้นะครับ เพราะพวกนี้มันเป็นการเจาะเข้าไปผ่านผิวหนังเราเข้าไปในช่องเยื่อหุ้มปอดใช่ไหมครับ มันก็อาจจะมีการผ่านไปโดนเส้นเลือดฝอยหรือเส้นเลือดบริเวณที่อยู่ตรงซี่โครงของเราได้นะครับ ซึ่งอันนี้สามารถเกิดเลือดออกได้นะครับ ในการทำหัตถการนี้นะครับ แต่คุณหมอก็จะพยายามระมัดระวังไม่ให้ไปโดนเส้นเลือดนะครับ อันที่สี่คือการติดเชื้อนะครับ ซึ่งเกิดได้ถ้าเกิดว่ากรณีที่ร่างกายเราไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ หรือเราอ่าตอนที่ทำเนี่ยถ้าทำหัตถการนี้ไม่สะอาดอย่างเงี้ยนะครับ อ่าพวกนี้มันก็ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ ซึ่งคุณหมอปกติแล้วเขาก็จะทำความสะอาดผิวหนังนะครับ อ่าใช้ผ้าปราศจากเชื้อนะครับ เข็มฉีดยาก็ไม่ได้ใช้ซ้ำกับคนอื่นนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อตรงนี้นะครับ อันที่ห้าคือมีเรื่องของปอดรั่วแล้วก็น้ำท่วมปอดได้นะครับ อันนี้สามารถเกิดขึ้นได้ปอดรั่วนะครับ เพราะว่าในตอนที่เราแทงเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีแทงไปแล้วคนไข้อาจจะโอ๊ยหรือหายใจแรงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งทำให้ตอนที่แทงเนี่ยเข็มเนี่ยถึงแม้มันจะอยู่ในน้ำแต่ตัวปอดเนี่ยอาจจะมาโดนได้นะครับ ตรงนี้เลยทำให้มีเกิดปอดรั่วเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าปอดรั่วเล็กน้อยคุณหมอก็อาจจะรักษาโดยให้ออกซิเจนสังเกตอาการ แต่ถ้าเป็นเยอะบางทีต้องใส่สายระบายลมได้นะครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้น แล้วก็น้ำท่วมปอดจะเกิดขึ้นได้นะครับ ในกรณีที่ข้างนั้นเนี่ยสมมุติว่ามันมีน้ำอยู่เยอะมากเลย แล้วเราเอาน้ำเนี่ยออกไปนะครับ ปอดเนี่ยมันก็จะขยายตัวมาแทนที่น้ำที่เคยมีใช่ไหมครับ ถ้าปอดขยายตัวเร็วเกินไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะเหมือนเป็นตัวดูดเอาน้ำในเส้นเลือดเนี่ยเข้ามาในปอดบริเวณนั้นมากขึ้นไปด้วยนะครับ เลยทำให้เกิดน้ำท่วมปอดขึ้นมาได้ ซึ่งสามารถเจอได้นะครับ แต่ไม่ได้เจอบ่อยนะครับ พันคนอาจจะเจอสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเรามักจะพบในกรณีที่มีน้ำเนี่ยอยู่นานมากแล้ว แล้วเราดูดเอาน้ำออกมา แล้วปอดมันขยายตัวเร็วเกินไปนะครับ ก็แก้ไขโดยการค่อยๆระบายน้ำออกมาทีละนิดทีละนิดก็จะลดความเสี่ยงตรงนี้ได้นะครับ สุดท้ายก็คือในกรณีที่เราจิ้มโดยที่แบบ สมมติอาจจะมีมันยากลำบากมากๆเนี่ย เข็มเนี่ยอาจจะไปโดนตับโดนม้ามโดนหัวใจทำให้เกิดการบาดเจ็บขึ้นได้นะครับ ตรงตรงนี้คุณหมอก็จะลดความเสี่ยงโดยการใช้เครื่องอุลตราซาวด์ช่วยนะครับ หรือตรวจร่างกายละเอียดดูเอ็กซเรย์และว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะลดความเสี่ยงตรงนี้ลงได้ครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ